ความงามความดีเป็นนิรันดร์ เป็นมิ่งเป็นขวัญพระไทยสยาม อ่อนหวานปานกลีบกุหลาบงาม
นามตัวแทนของผู้เข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนบ้านสวนจันทร์หมู่ที่ 7 ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ตามที่นางสจีวรรณประสานสงฆ์รองประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนบ้านสวนจันทร์หมู่ที่ 7 ตำบลหัวเขาเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแม่ของแผ่นดินร่วมกันก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการช่วยกันสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนบ้านสวนจันทร์และกล่าวให้โอวาทตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายกองจันทร์สว่าง นายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการและพระสงฆ์นิกร สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ได้มาพร้อมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสยินดี ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ จากพระราชกรณียกิจในด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ตากตำพระวรกาย นับอเนก ประการ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพระสงฆ์นิกรและความมั่นคงของประเทศทรงชี้แนะแนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดินและวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีเป็นที่ซาบซึ้งประทับในทุกดวงใจของพระสงฆ์นิกรสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกคนพระราชอัจฉริยภาพและพระราชปณิธานอันแน่วแน่มั่นคงในการพัฒนา ความเป็นอยู่ที่ดีแก่ราษฎรก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งแก่แผ่นดินนานับประการดังเป็นที่ประจักษ์ชื่นชมทั้งในประเทศและต่างประเทศเกล้ากระหม่อมขอน้อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออาราธนาคุณศรีพระรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเจริญด้วยจตุพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใดขอจงสำลิดดังพระราชฤทัยปรารถนาสถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบชั่วนิรันดร์กาลในโอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายในที่แห่งนี้ถวายคำปฏิญาณในการร่วมแรงร่วมใจป้องกันและแก้ไขต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศ
ขอประกาศ
ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จะเป็นคนดีของสังคม
จะเป็นคนดีของสังคม
จะทุ่มเทกำลังกาย
จะทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
สติปัญญา
สติปัญญา
จะเป็นกำลัง
จะเป็นกำลัง
เพื่อสร้างพลังแผ่นดิน
เพื่อสร้างพลังแผ่นดิน
ขจัดปัญหายาเสพติด
ขจัดปัญหายาเสพติด
ให้หมดสิ้น
ให้หมดสิ้น
ไปจากแผ่นดินไทย
ไปจากแผ่นดินไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ